ถ้ามันกลายร่างไม่ดีมันก็กลายเป็นเนื้อร้ายไง
แค่เป็นกรดไหลย้อนนี่เสี่ยงถึงเป็นมะเร็งได้เลยเหรอพี่จี๊บ
โอ้เรื่องนี้มันจริงนะแพรว
อืม
เพราะว่าหมอเองก็บอกเหมือนกันเราลองมาสังเกตการที่เราเป็นกรดไหลย้อนมันเกิดจากอะไรก่อนกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากกรดในกระเพาะอาหารใช่ไหมมันไหลย้อนกลับมาที่หลอดอาหารของเรา
อืม
ลองสังเกตภาพนี้ อันนี้คือภาพเยื่อบุกระเพาะอาหาร ส่วนนี้คือภาพของเยื่อหุ้มหลอดอาหารของเรา แพลวเห็นปะลักษณะมันแตกต่างกัน เพราะว่าเยื่อบุกระเพาะอาหารเนี่ยจะถูกสร้างออกมาเพื่อให้สามารถดูดซึมสารอาหารได้และผลิตเยื่อเมือก แล้วเยื่อเมือกนี้แหละจะช่วยป้องกันไม่ให้กรดเนี่ยมันทำลายกระเพาะอาหารของเรา หลอดอาหารเราอะโครงสร้างมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย มันจะเป็นชั้นๆๆๆเรียงติดกัน เพื่อให้ทนต่อการขูดของอาหารที่เรากินเข้าไป ร่างกายเรามหัศจรรย์มากๆ เขาออกแบบฟังก์ชันออกมา ให้เหมาะกับการทำงานการใช้งานของอวัยวะต่างๆ คราวนี้ไอ้กรดในกระเพาะอาหารน่ะมันดันถูกย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร ซึ่งร่างกายไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนต่อกรดแรงขนาดนั้น
อืม
ร่างกายทำไง เขาจะกลายร่าง เยื่อตรงนี้เขาจะกลายร่างเพื่อที่จะทนต่อกรดที่มันไหลขึ้นมาไง
ฮะ
ถ้ามันกลายร่างไม่ดีมันก็กลายเป็นเนื้อร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรดไหลย้อนนี่ต้องรีบรักษาให้หาย เราก็ต้องรักษาที่ต้นตอมันด้วยนะ ถ้าจะรักษากรดไหลย้อนเนี่ยมันมี2สูตร สูตรแรกเนี่ยคือรักษาระบบทางเดินอาหารเป็นหลักเลย คือรักษาตั้งแต่ระบบย่อย การอักเสบที่แบบหูรูดกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ อยู่ในสูตรของ holista Plus ตัวนี้ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร เรื่องของกรดไหลย้อน เรื่องของขับถ่ายแบบครบถ้วน แต่ถ้าหากว่าใครเป็นเรื่องกรดไหลย้อนหนักจริงๆนะแล้วอยากจะเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย ก็ต้องเป็นกล่องสีม่วงคือ holista Gold ตัวนี้จะเก่งมากในเรื่องของกรดไหลย้อน เรื่องของโรคกระเพาะ เรื่องของระบบเมตาบอลิก แล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกันเรียกได้ว่าถ้าใครมีอาการตรงกับแบบไหนก็เลือกสูตรที่มันเหมาะกับตัวเอง หรือถ้าใครนะอยากจะดูแลแบบครบองค์ประชุมเลยก็กินคู่กันได้ กล่องเขียวกล่องม่วงนี่ยิ่งกินคู่กันยิ่งมีประสิทธิภาพคูณ2เลยจ้ะ